ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ10 ตันปลาดุก10 ตันเอาเมื่อไหร่อ่ะเอาเมื่อไหร่ อ๋อ อีก2 วัน อ๋อได้ แล้วมาเอาที่บ่อเองเลยใช่ไหมหรือว่าไงหรือให้ไปส่ง อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้เดี๋ยวโทรนัดกันอีกทีนะ ค่ะสวัสดีค่ะ จะไปหาที่ไหนวะ10 ตันวันเนี้ย
ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
นัดพี่ไหนไว้นั่งรอพี่ไหนอยู่
อ้าวพี่ไหนเขาอ้วนอยู่ตรงบ่อนู้นไม่ได้บ่อนี้
อ้าว อ้าว
เออ
แล้วบ่อนี้
บ่อนี้เหรอปอตกไปคนเดียวเหอะ
ไม่มีปลาเหรอ
ไม่มี
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
มีแต่ปลากระป๋อง
เจ๊จะไปหาปลาได้จากที่ไหนเมื่อกี้มีคนโทรมาว่าจะเอาตั้ง10 ตันน่ะ
โทรหาเฮียไหนยังครับ
เฮียไหน
เฮียไหนไง
เฮียไหนคือคนไหนอ่ะ
เฮียไหนไงครับ
คนไหนอ่ะ
ปะทูไงเฮียไหนดุกซิ่งสิงห์บุรีไม่รู้จักไง
ลูกเฮียไหนแทนได้ไหมคะพี่
เจ๊เลียเฮียไหนดุกที่สิงห์บุรีครับผมเฮียชไหนโลกวิชัยอยู่จังหวัดสิงห์บุรีทำอาชีพค้าขายปลาดุกมานานถึง 20 กว่าปีแล้วครับรถบรรทุก6ล้อใช้210มี4คันครับรถ isuzu นี่ใช้ดีมากครับประหยัดน้ำมันก็ทนทานต่องาน เรื่องบรรทุกนี่หายห่วงศูนย์สิงห์บุรีดีมากครับเขาบริการลูกค้าดีครับยอดเยี่ยมครับฝ่ายขายก็ดีครับบริการก็ชื่อปูก็ชื่อปอครับอันดับหนึ่งครับให้ 100% เลยครับใช้รถ isuzu แน่นอนไม่ผิดหวังคุณภาพนี่ไม่ต้องกลัวน้ำเรื่องประหยัดน้ำมันนี่ดีเยี่ยมท้ายผมขอฝากเพจผมนะครับเจ๊เลียเฮียไหนดุกที่สิงห์บุรี
ฮัลโหล เจลี ปลาที่สั่งไว้10 ตันน่ะหาได้เรียบเจ๊หาได้เรียบร้อยแล้วนะถ้าเจลีจะมาเอาวันนี้ก็ได้เลย พร้อมรอพร้อมเจอบ่อใหม่ดีมากเลยปลาสวยสวยสวยทุกตัว เจ๊คัดกับมือสวยทุกตัว ได้จะมาเอาเมื่อไหร่ก็มาบอกหรือโทรมาก่อนก็ได้จะเอาเพิ่มก็ได้นะอีก5 ตัน10 ตันก็ได้นะแล้วโทรมา ได้ค่ะขอบคุณนะคะจ้ะจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ